สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคาม มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินต้มปลาค้อใหญ่แซ่บๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลิกงานมา 2 ทุ่มครึ่งนะครับผม คือเก่านะครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ตอนต้มนะครับผม อันนี้ลุงไปใส่ได้ปลาค้อใหญ่มาสามตัวนะครับผมพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่แฮงนะครับผม ก็นี่หนุ่มน้อยสารคามก็ได้ต้มตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ซดน้ำมันฮ้อนโกโก้กับสองซาวตอนแลงๆ โอ้ พี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อนนี่มีแฮงท้องดีขนาดนะครับผม นี่ครับผม หนุ่มโรงงานเพิ่งเลิกงานมานะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูต้มปลาค้อใหญ่มาฮอดแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับผม กับบรรยากาศได้เลยครับผม บรรยากาศลมเย็นๆ ซอยๆ นะครับผม กับบรรยากาศเสียงกบฮ้องพี่น้อง ได้ยินเสียงกบฮ้องบ่ครับผม ฮ้องอบๆ อบๆ อยู่นี่น้อง ตอนนี้คนกำลังเลิกงานพอดีนะครับผม นี่ครับผม กับบรรยากาศเสียงกบฮ้องนะครับพี่น้อง ฮ้องกบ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 นี่ <laughs> อยากไปไต่กบอยู่เด้พี่น้อง มาครับผม มาแซ่บๆ นำกันนะเนาะครับผม พี่น้อง นี่ครับผม ชีวิตหนุ่มโรงงานเฮ็ดโอครับมื้อนี้พี่น้อง เลิกงานมา 2 ทุ่มพอดี 2 ทุ่มกว่านะครับผม ได้กินต้มปลาค้อใหญ่ โอ้ พี่น้อง มีแฮงท้องดีขนาดนะครับผม นี่ครับผม พี่น้องเบิ่ง พี่น้องว่าอีหยังนี่ครับผม นี่ นี่ครับผม ของแซ่บอยู่ที่ไส้นะครับผม ปลาค้อใหญ่ ปลาค้อใหญ่มาฮอดแล้ว ของแซ่บอยู่ที่ไส้นะครับพี่น้อง โอ้ คักแน่ อันนี้ตัวใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ครับผม เกือบโลครับตัวนี้ ใหญ่เติบเนาะครับผม ปลาค่อมุ่นครับผม โอ้ หนุ่มน้อยสารคามบ่รอช้าเลย จวดเลยพี่น้อง ใส่ปลาค่อใหญ่แซ่บๆ นะครับผม พุ้น ซดน้ำมันฮ้อนนะครับผม โอ้ คักขนาด นี่ครับ มีบักสองซาวนำ ว้าย เข้ากันคักขนาดนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง มีคนถามว่าหนุ่มน้อยสารคามเฮ็ดงานอยู่ไส หนุ่มน้อยสารคามก็เฮ็ดงานอยู่ระยองนะครับพี่น้อง ระยองนี่แหละ บ่อวินปลวกแดงเฮานี่แหละครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ลุงลาวก็ไปใส่ปลาค่อใหญ่ก็ได้พอได้กินครับพี่น้อง สามตัว สามตัวก็เกือบ 2 โลนะอยู่นะครับผม ได้มาต้มกินแลงนำกันนะครับพี่น้อง นี่ครับผม กับสำหรับชีวิตหนุ่มโรงงานคือกันนะครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ขอบุญขอบคุณนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มน้อยสารคามมาโดยตลอด คนใหม่ก็ดี คนเก่าก็ดีเนาะครับผม หนุ่มน้อยสารคามก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง ถึงสิบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะครับพี่น้อง หนุ่มน้อยสารคามก็ขอเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับผม จนว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิมองเห็นความสำคัญเนาะครับผม ว่าหนุ่มน้อยสารคามก็ลงทุกมื้อก็เฮ็ดไปเรื่อยนะครับผม เพื่อความหวัง เพื่อเส้นชัยนะครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ